ปากกาเลยนะคะให้ทายว่าหมายเลขที่อยู่ในนี้พี่อ๋อมเขียนหมายเลขอะไร
สัก8 หลักดีไหมฮะ
โอ้8 หลักเลยเหรอ เอาประมาณสักหลักร้อยดีไหมคะ
หลักร้อยเหรอครับได้ครับได้
หลักร้อยสนุกสนุก
ก็คือ 3 หลักนะฮะ
โอเคค่ะ3 หลักนะคะ ใช่ค่ะอันไหนคะเอานี้เหรอโอเคขออภัยค่ะอันนี้สคริปต์พิธีกร <laughs> ให้คุณอ๋อมทำไมคะด้านนี้ค่ะ
ที่มันเห็นแล้ว
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
0 ถึง 100นะครับ
0 ถึง 100เอาละ โอเคนะคะ หมายเลขอะไรดีนะ หมายเลขอะไรดีนะอันนี้ที่ถ่ายกล้องไม่ใช่คือเผื่อหมายเลขมันจะออกมาใช่ไหมคะลูก เอาละโอเคเดี๋ยวก่อนนะคะโอเค
นี่นะครับ
โอเคเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
เก็บไว้เลย
ถ้าเกิดคุณทายถูก ถ้าเกิดคุณทายถูกนะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลพิเศษให้เริ่มต้นเดี๋ยวคุณอ๋อมจะบอกว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า
ครับโอเคได้ครับ
โอเคนะคะเริ่มต้นที่หมายเลขอะไรคะ42ค่ะ
42น้อยไปครับ
น้อยไปค่ะ
น้อยไปครับ
ยกมือเลยค่ะ56ค่ะ
56 56น้อยไปครับ
น้อยไปค่ะ
58ค่ะ
88
88ไหน88ครับ ไหนคนไหน88
ไปคำตอบที่
ไหนมาเลยเฉลยเลย88
ไปคำตอบที่
มากไปครับ
มากไปค่ะ70ค่ะ79
79
แอบดูหน้าลืม
79อันนี้เลขมั่วครับบอกให้79นั้น มากไปครับ
เห็นหมายเลขไหมคะอุตส่าห์ให้ดูแล้วเนี่ย
72ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อะไรคะ 69
72ค่ะ
69เป็นคำตอบที่
69 69
อะไรคะ
69เป็นคำตอบที่
พี่
มากไปครับ
มากไปค่ะด้านนี้ค่ะ63ค่ะ
63 63ก็ยังมากไปครับ
มากไป58เป็นคำตอบที่
58
58เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
โอ้โห 58ค่ะ
เรา
มาเลยค่ะได้ถ่ายภาพกับคุณอ๋อมเลยนะคะเดี๋ยวมี
ของรางวัลอะไรให้บ้างครับ อ๋อเชิญเลยครับขึ้นมาเลยครับ
gift set พิเศษให้ด้วยเชิญเลยค่ะถ่ายภาพเซลฟี่เลยนะคะ exclusive มากเลยอ่ะ แบตหมดอ้าว เดี๋ยวเราเรียนเชิญผู้โชคดีเมื่อกี้ที่จ่ายสตางค์อีกหนึ่งท่านนะคะ โอ้โห เป็นกล้องที่ทำให้คุณอ๋อมไอ้คุณอ๋อมนะคะ
คือไฟมันมาจากพื้นนะฮะ
เป็นกล้องที่ทำให้คุณอ๋อมเขินหน้าแดงมากคือสีเนี่ยหน้าเขาแดงมากเลยทีเดียวขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ เมื่อกี้ขาดอีกหนึ่งท่านนะคะกำลังรอจัดสตางค์อยู่ที่ซื้อสินค้าครบ599
ครับผมเชิญเลยครับ
บาทเป็นต้นไป โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญถ่ายเลยค่ะ โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
ไอ้ข้างหลังนั้นเขากั้นคอกไม่ให้ออกมาเลยฮะถือป้ายไฟ
โอ้โห คือคุณพี่บอกว่า เป็นแฟนคลับตั้งแต่ยังสาวเลย นะคะ นี่สวยงาม